ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime ที วี เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
มวยสากลนัดยิ่งใหญ่เลยนะครับศึก ซี พี เอฟ มวยมันสนั่นโลกโอ้ย ศึก ซี พี เอฟ มวยมันสนั่นโลกนะครับก็ ทู ฟอร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมครับ สิบหกนาฬิกานะครับหรือว่า สี่โมงเย็นนะครับโอ้โหมีการชิงเข็มขัดแชมป์ของสหพันธ์มวยแห่งเอเชีย เอ บี เอฟ ถึงสามคู่ด้วยกันเลยนะครับสามคู่โดยไฮไลท์เลยเนี่ยคู่เอกของเราครับออกรบวรวินิตหรือว่าจะได้เปลี่ยนสีเสื้อเป็นออกรบ ซี พี เอฟ แล้วครับ มาปัจจุบันแกเป็นแชมเปี้ยน ดับเบิลยู บี เอ เอเชียด้วยนะครับไปเดินทางไปคว้าแชมป์ที่ประเทศเกาหลีใต้สดๆร้อนๆเลย ในวันพรุ่งนี้นะครับจะชิงแชมป์ของสหพันธ์มวยแห่งเอเชียว่า เอ บี เอฟ ในรุ่นซุปเปอร์ไลท์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์นะครับกับผู้ท้าชิงชาวโมร็อกโกนะครับนอกจากนั้นยังมีอดีตนักชกจอมเก่ามากประสบการณ์นะครับมาเข็มขัดด้วยก็คือก้องฟ้า ซี พี เอฟ ก็จะชิงแชมป์ในรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับของสหพันธ์แล้วก็เดือนหน้าน็อกเอาท์ ซี พี เอฟ ก็จะเดินทางไปล้มแชมป์นะครับแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ ของเราจะล้มแชมป์ ดับเบิลยู บี โอ นะครับอ่าก็ กับ แชมป์ ดับเบิลยู บี โอ เจอแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ โอ้โหน่าติดตามนะครับเดือนหน้า สิบหก พฤศจิกายนนะครับอ่า ทู ฟอร์ ยู ถ่ายทอดสดจากประเทศซาอุดิอาระเบียครับอ่า ทู ฟอร์ ยู ตามสโลแกนเลยครับกีฬาสดบันเทิงดีนะครับอ่าวงการมวยสากลช่วงนี้คึกคักเหลือเกินอ่ะหมดยกที่สองก่อนครับพักกันครู่เดียวครับ ดูชั้นดูเชิงกันตอนนี้จับจังหวะเริ่มจับจังหวะกันได้แล้วขยับเดินเข้าไปภูมิรพี นี่ครับโอ้โหขวาคืนมาครับเสาเอก นี่ครับโอ้โหบูบูโอ้ยกำปั้นกำเอาเอียงเอียงเอียงเสาเอกมีเอียงครับโอ้ย
อ่าเสียบยัดเข้าไปอีกครับ โอ้เจอกำปั้นครับอืม โดนเข้าไปมีมีเอียงอย่างที่บอลบอกครับ เด้งไปครับเข่าในพยายามจะสอดครับสอดแขนขึ้นมาครับโดนเสียบไปแล้วแต่งตัวช้าหรือเปล่าครับเหน็บคืนตีคืน แทงเข่าขวาครับ แทงซ้ายคืนมาครับ พยายามนี่ครับ เด้งเข่าซ้ายครับ สู้กันอยู่ที่วงในครับ แข้งขวา แข้งขวาคืนครับหมัดขวาหมัดขวาหมัดมาอีกแล้วต่อยต่อยหน้าต่อยท้องเตะขวาครับกัดฟันเตะคืนเสาเอกเตะซ้ายครับภูมิรพีภูมิรพีจิ้มหมัดขวาหมัดขวาหมัดขวามีเซแล้วมีเซเข้าเชือกไปแล้วครับจะปิดบัญชีหรือเปล่าครับ พยายามเสยครับพยายามสอยดาวครับหมัดของภูมิรพีแต่ว่าเสาเอกก็มีมีเข่าอะครับมีเข่าอะครับเสียบไว้เสียบมาเสียบคืนเสียบเข่าขวาเด้งเข่าซ้ายครับตีขวาตีซ้ายคืน อ่า อ่าแยกก่อนครับ วงในครับแทงมาต่อยหมัดหนึ่งสองคืนไปครับ พยายามจะเนี่ยครับ ออกหมัดต่อยหมัดอยู่เรื่อยครับ หวังจะใช้หมัดเช็คบินเลยแหละครับภูมิรพีจิตอาสาบางแก้วครับ
เอเชียหรือว่า เอ บี เอฟ สามคู่สามเส้นสามรุ่นด้วยกันครับอือหืออ่ะแต่ว่าตอนนี้ดูเกมบนเวทีก่อนครับเกมบนเวที มานี่ครับยกที่แล้วแม่แกไม่กันหมัดครับเพราะฉะนั้นยกนี้ยกนี้อย่าหลวมอีกอย่าหลวมอีกครับมากำปั้นกำปั้นล้อเล่นไม่ได้ครับโอ้โหเสาเอกนี่ครับเสาเอกเดินมาบอกมามาเสาเอกบอกมามาเพราะฉะนั้นดูมาภูรพีก็จัดให้ครับ
เลือดเปื้อนหมดแล้วครับอุ้ยศอกนี้ครับมาหาประเคนเข้าหน้าครับงัดเอาดื้อๆเอาเตะขวาเจาะล่าง หน้าขมำไม่เหมือนกันนะครับแข้งขวาครับออกหนักออกหนักเอาหนักเหมือนกันครับ เออดูครับเลือดครับ เลอะไปหมดแล้วครับเปื้อนไปหมดแล้วครับเลือดครับแข้งขวา เตะขวาคืนครับมาสิเออกวักมือเรียกครับ ยิ่งเจ็บ ยิ่งเดินยิ่งเจ็บยิ่งทำครับ เสพติด ความเจ็บปวดหรือเปล่า เออยิ่งเจ็บยิ่งคึกว่างั้นเธอเอาโดนทีไปครับ ลุกขึ้นเดินเข้าหาครับเตะขวาเสาเอกภูมิรพีหันล่าง
คู่เอกเลยครับ ตอนรับโปรโมเตอร์ใหม่ป้ายแดงครับ พี่โอม เอ็ม บี เค มาให้กำลังใจโปรโมเตอร์คนรักมวยคนนี้กันเยอะๆเลยครับอ่ะมาตามกันต่อครับโอ้โหหมัดหมัดมาแลกหมัดโอ้ต่อยแม่นครับมุมแดงครับภูมิมาอ้าวขึ้นคอล็อกไว้ กรรมการอารันกดแยกครับ
โอ้โหดูครับมาเอา ตอนนี้ไม่สนไม่สนแล้วครับไม่สนแล้วตอนนี้เสาเอกมาชักจะโมโหโมโหครับโอ้โหดูมาต้นยกเผลอแป๊บเดียวให้เขาฉายให้เขาโชว์อีกแล้วโอ้โหดูมาอาจารย์อารันกดแยกก่อนแยกก่อนโอ้โหดูเลือดอือหือเลือดเลือดเปรอะเต็มไปหมดแต่ว่าไม่สนไม่สนมันชาชินไปแล้วครับเสาเอก
บิดแล้วก็นี่ครับมาเสียบ เม็ดนี้ครับ เต็มเต็มเม็ดเต็มเต็มหน่วยครับบิดมาเสียบ แทงเข้าไปเดินเข้าไปแทงเข่าขวาครับ เอาอีกแล้วโอ้โหวันนี้ แม่เชียร์กันหยดสุดท้ายครับยันคู่สุดท้ายจริงๆนะครับคู่นี้ครับ โอ้บรรยากาศในเวทียังคึกคักอยู่เลยครับแล้วก็คาดว่าอังคารหน้าจะคึกคักกว่านี้ครับ มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับโปรโมเตอร์ป้ายแดงครับพี่โอม เอ็ม บี เค ครับเริ่มสิบแปด
แล้วก็นี่ครับมุมแดงครับภูมิรพีจิตอาสาบางแก้วครับผู้ชนะของเราประจำค่ำคืนวันนี้นะครับโอ้โหวันนี้สนุกจริงๆครับห้าคู่ อ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับทีมงานผู้บรรยายครับพี่
มีรายการต่อย
อาลีบาบานะครับ
อ๋อ
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime ที วี